คุณมินเหรอ โอ้ คุณมินิเหรอคุณมินคุณมินคุณมิน หนูหนูหนู หนูปวดหัวมาเป็นเวลาสองวันแล้วค่ะ ซอยหนูแน่ซอยหนูแน่ <laughs> ช่วยหนูด้วย จะช่วยยังไงเนาะมันอยู่ไกลกันนะถ้าอยู่ใกล้นะสองมือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวทุกก็ จับจับ กดนั่นกดนี่ ก้มๆเงยๆ แล้วก็หายปวดหัวปวดเหตุ นะถ้าอยู่ใกล้ลุงก็สองมือเปล่านะครับ ถ้ามันอยู่ไกล ฟังเสียง เสียงแล้วมันก็ไม่เข้า นะณวันนั้นมันไม่เข้า โอเคนะณวันนั้นที่ฟังหนูมันฟังไม่เข้า หรือเพิ่มความปวดหู ให้ด้วยก็ได้เพราะว่ามันไม่คุ้นเคยกัน แต่ณวันนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ ฟังแก้งเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ นะ สิ่งที่ หนูหัวปวดปวดหัวที่ว่านั้น เฮ้ย มาคราวนี้จะเหมือนกับล้างแหละเหมือนกับซักฟอกเหมือนกับซักล้างหัวมันจะทำให้ ลุงจะบอกว่ามันจะไปล้างหลุมดำในหัวสมองให้ ลุงจะเรียกว่าหลุมดำนะครับมันบันทึกทุกสรรพสิ่งคือสมองมันดูดทุกอย่าง ไม่ต่างจากหลุมดำนั้นเสียงลุงมันจะ ไปล้างหลุมดำภายในของแกนสมองให้โอเคไหม ฟังอีกรอบนึงครับผมรับรองได้เลยว่าคราวนี้ก็จะไม่ปวดแล้วจ้า ถามว่าแมนบอ ถ้าจริง พิมพ์มาบอกลุงอีกหน่อยได้ไหมช้าไม่ช้า โอเคนะก็หวังว่า นำมามาใช้นะครั้งนี้เรารับรองได้เลยว่า หายปวดแน่นอนครับเพราะลุงจะรู้ตรงนี้รู้จังหวะนี้ และรู้ศักยภาพส่วน พลังงานที่มันซ่อนอยู่ในเสียงของลุงเคาะเป้งแล้วหนูก็ได้รับอย่าง สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ซื้อไม่ขายไม่คิดไม่ทำไม่ฉีดถามว่าโอเคไหมครับจบข่าวครับท่าน